สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่สามาแกะเกาลัก เกาลักเราจะไปต้ม แล้วจากนั้นเราก็จะเอามากิน ถ้าแกะตูดมัน ถ้าแกะตูดมัน มันจิแกะง่าย เวลาเราต้มมันจิแตก เข้าใจบ่ ลองเฮ็ด มีเพื่อนรุ่นน้องเพิ่นเก็บมาให้ เนี่ย แกะตูดมันจั่งซี้ เนี่ยพี่น้อง คนมีบุญ อยู่ดีๆ เขาก็เก็บมาให้ ฟังว่ามันกินได้นะ <laughs> เขาว่ามันกินได้ <laughs> สำหรับแม่ใหญ่สาก็กินแหน่บ่กินแหน่ มันมัน มันก็เลยกลายเป็นนั่นล่ะ เราต้องแกะ แกะแล้วเราก็ต้ม เวลาเราต้มมันก็แกะได้ง่าย มันก็กินได้ง่ายจั่งซี้ ที่จริงเขาเอาไปเผานำเด้ ขี้คร้านเผา โอ้ สองสามมื้อ ไปงานกินเลี้ยงแต่งงานเขา โอ้ย นาย งานกินเลี้ยง 60 ปีเขามา เขาก็จัดใหญ่ม่วน แต่ไปฮอดแล้วก็กินหยังบ่ได้หลายดอกพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว อยากเต้นคือเขาปวดหัวเข่าไปเลย มันก็เลย นี่แหละ นี่เกาลัก ประเทศเดนมาร์กมันสิมีหลาย หม่องใดเขาปลูกเขาก็ปลูกหลายเด้ แต่ส่วนมากเกาลักมันเป็นคาสแตนน่ะ บางต้นมันก็กินบ่ได้เด้ แต่เขาว่าต้นนี้มันกินได้ แต่บางต้นมันก็กินบ่ได้ เดี๋ยวจะพาไปหาเก็บบางต้นในที่เขากินบ่ได้ ต้นนี้สาวนี่เพิ่นบอกว่ากินได้นะ ก็ค่อยเบิ่งว่า กินแล้วมันจะเป็นอะไรไหม มื้อนี้ก็มีงานนวดสองคน นั่งอยู่กับหม่องแหละ บ่ได้ไปย่างเบิ่งไผดอก ขี้คร้านย่าง ก็ย่างเฮ็ดทำงานนี่เด้ บ่ได้ลงยูทูบไปตั้งแต่วันเสาร์มาแล้ว คนไทยทางนี้เขาก็เต้นกันม่วนกันดี แม่ใหญ่สาก็ไปม่วนกับเขา ถ้าเฮาบ่คิดหยังหลาย เฮาก็มีความสุขเด้ บ่คิดดอก บ่เอาความทุกข์มาใส่ใจดอก ทุกข์หน่อยเดียวพอ ไปหยัง เดี๋ยวก็ตายแล้ว 60 กว่าแล้ว ปล่อยวางแล้ว มันก็เลยนี่แหละ นี่บ่พี่น้อง ที่จริงแล้วแกะหลายๆ ก็แกะได้เด้เนี่ย เวลานั้นเฮาจะได้กินได้ง่ายๆ ส่วนมากก็ไปซื้อ ก็บ่ได้ดอก ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง บ่ได้กินเท่าใดหลาย มัน โอ้ย มัน เราคอเลสเตอรอลสูง อย่าไปกินหลาย ก็เลยนี่แหละ ผู้ใดมีสาก็เฮ็ดยูทูบไป มีหมู่เว้านำ แต่บางคนเขาก็บ่อยากเปิดเผยกับชีวิตเขา แต่แม่ยายสาอยากจะเปิดเผยชีวิตเด้ แม่ยายสาไปเฮ็ดงานซาอุดีนี่นะ ว่าชีวิตจะมาอยู่ถึงขนาดนี้ เป็น เขาเรียกว่าไปเป็นคนใช้แหละ อุแพผีนะ ที่แรกก็ไปเย็บผ้านั่นแหละ บัดนี้ไปฮอดแล้ว โอ้ บ้านซาอุนี่เขาให้เฮ็ดเบิดทุกแนวทุกอย่าง ดีนะ ที่เขาบ่เอาเฮาเป็นเมียนะ คนอื่นนี่เขาเอาเป็นเมียปั๊ม โอ้ แต่เขาก็ให้เกียรติเฮาเด้ เขาเอาทองมาให้เฮา เฮาบ่เอา เฮาบ่มีเรื่องทางนี้ แต่ศรีลังกามันเอาเด้ มันมีลูกหลายอยู่ทางประเทศมัน มันมีลูกอายุ 30 ปี มีลูกตั้งว่าเจ็ดคน โอ้ ลูกหลาย ก็ธรรมดานะ เขาต้องเอาลูกหลายๆ เพื่อเขาจะได้สืบวงศ์ตระกูล แต่ของแม่ยายสาบ่ต้องสืบหรอก พ่อใหญ่อูเลยเราก็บ่มี มีผัวคนนี้ก็บ่มีลูกนำ ได้ลูกกับผัวคนเก่า มีสองคนนั่นแหละ เนี่ยพี่น้อง ถ้าเฮาปอกแล้ว เฮาก็ เวลาเฮามาอบใส่เป็ดก็แซ่บเด้ มันก็เลยกลายเป็น นี่ มาเว้าเรื่องชีวิต บ่มีหยังหลายดอก บ่ได้เว้ากันเลย ตอนนี้เมืองเดนมาร์กมันเป็นเข้าเอฟตอ ใบไม้ก็ร่วง บ่ทันได้ไปถ่ายเลย กำลังหนาวอยู่ มื้อวานได้นวดสองคน มื้อนี้ก็นวดสองคน ก็ตัดชุดให้เขา เย็บชุดให้เขาพร้อม แก้ชุดให้เขา กระโปรงนะ มันก็เลยนี่แหละ ชีวิตอยู่เมืองนอก ก็เฮ็ดไป บางทีเฮาอาจจะเก่งทางเทคนิคคอมพิวเตอร์ ก็บ่อยากเก่งดอก ก็เฮ็ดแค่ว่า เรียนหมอฝังเข็มก็จบมาแล้ว ก็จบมาแค่ว่าพื้นฐาน คือเฮายังหาจุด เฮาจะเฮ็ดจุดใด เฮาต้องอ่าน อ่าน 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 สมาธิยังได้เขียนหนังสือยังได้เก่ง มันก็เลยกลายเป็นนั่นแหละ นี่เห็นเนาะ แม่สาเฮ็ดแป๊บเดียวมันก็แล้ว บ่ต้องตัดออกหลายดอก เฮ็ดพอให้ยูทูบมันหมดเวลา เว้าไปนำแมบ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  พ่อใหญ่ลาวย่างมาเนี่ย ลาวก็ส่ายหัว <laughs> เมียกูเป็นบ้าอีกแล้ว มื้อใดมื้อใดก็นั่งอยู่จั่งซี้แหละ ถ้าเฮ็ดยูทูบ ไปนั่งเย็บผ้ามันก็เฮ็ดบ่เท่าใด เฮาสิเย็บผ้า ผู้ใดไปเว้านำ ตัดตอนบ่เป็น บ่มีผู้ใดถ่ายให้ มันก็เลยกลายเป็นเฮ็ดได้ก็แค่ 5 นาทีเอง 10 นาที 8 นาทีสูงสุด มื้อวานก็นวดให้ผัว ฝังเข็มให้ผัว บอกสามีนะว่า บอกพ่อใหญ่แล้วว่า วันไหนคุณขาด คุณมีฉัน คุณก็ดีแล้ว รักษาสุขภาพให้ด้วย ตัดผมให้ด้วย เย็บพงเย็บผ้า เว้ย ถึงมื้อใดมื้อใดเมียนอนบ่ตื่นนี่ เว้ย ห่วงเด้นี่ แต่ถ้ามื้อใดเมียตื่นพร้อมกันนี่บ่ห่วง ไปแล้ว ได้ห่อข้าวห่อหนึ่งไปแล้ว ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านลูกค้าแล้ว มันก็เลยกลายเป็นอันนี้มันตัดไวๆ นะ ย้านมันบ่แล้วก็เลยฟ้าวตัดเอาออกน้อยๆ อันนี้กินแล้วเนี่ย อ้วนเลยนี่ ไอ้มันทั้งนั้นนี่ เนี่ย เอ๊ะ ที่จริงเฮามาปอกเปลือกแล้วใส่ไปใส่ตู้แข็งไว้ เวลานั้นเฮามากินก็ได้เนาะ แต่เดี๋ยวไปหาเก็บใหม่กับเขาวันเสาร์นี่ มื้อนี้ก็บ่มีคลิปหยังหลายเลยจ้ะ มื้อนี้เการัก เการัก เขาเก็บมาให้ วันนี้จะต้ม จากนั้นต้มแล้วเราก็เก็บกิน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า บ่มีหยังหลาย สวัสดีจ้า